การ transfer นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราจะต้องเอาใส่หลอดใช่ไหมเพราะเราดูดไขมันเสร็จนะฮะเราเอาใส่หลอดที่ เฉพาะทางการแพทย์นะครับแล้วเราก็เอาหลอดนี้ไปปั่นหรือไม่เราก็ตั้งให้หลอดนี้ตกตะกอนใช่ไหมขั้นตอนที่ 3 คือการ transfer คือการที่เราเอาส่วนที่ไม่ใช่ออกนะฮะเอาน้ำหรือว่าเลือดออกนะฮะเอาไขมันที่เป็นน้ำมันออกให้เหลือแต่ fat cell นะฮะเมื่อเราได้ตัว fat cell นี้นะฮะเราจะต้องมีการ transfer จากหลอดทดลองนะฮะที่เราตกตะกอนนะฮะเอามาใส่ให้เป็นหลอดที่เราจะใช้ฉีดจริงนะฮะขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าการ transfer บางคนคิดว่าไม่สำคัญจริงๆเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะฮะเพราะว่าการ transfer เนี่ยเราต้องเลือกเข็มนะฮะเลือกเข็มเลือกขนาดของ syringe นะฮะคือหลอดฉีดยากับเข็มฉีดยาเนี่ยเลือกให้มีขนาดที่พอเหมาะกับ fat cell ที่เรามานะฮะถ้าเกิด fat cell ที่เรามาเนี่ยเป็นไขมันที่มีขนาดใหญ่นะฮะเราก็ต้องเลือกหลอดทดลอง หรือว่าเลือกเข็มฉีดยาที่มีขนาดใหญ่ตามด้วยนะฮะขนาดที่เหมาะสมกันถึงเวลาจะฉีดแล้วมันถึงจะไม่เกิดการสลายนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้า fat cell มีขนาดใหญ่นะฮะแต่ว่าเราใช้เข็มฉีดยาที่มีขนาดเล็กนะฮะ fat cell จะถูกกดบีบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีเลือดมาเลี้ยงเวลาฉีดมันก็จะตายได้บางส่วนนะดังนั้นเนี่ยเข็มฉีดยาในการ transfer นะฮะกระบอกฉีดยาเข็มฉีดยาต้องได้ความพอเหมาะอัตราส่วนพอดีกับ fat cell ที่เราดูดมาด้วยนะฮะอันนี้ขั้นตอนที่3นะฮะที่สำคัญที่สุดนะฮะต้องขึ้นอยู่กับบริเวณที่เราฉีดด้วยนะฮะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะฉีดใต้ตานะฮะใต้ตาเป็นผิวที่บาง ต้องการ fat cell ที่ขนาดเล็ก ดังนั้น syringe ที่เราใช้นะฮะก็ต้องใช้ syringe และใช้เข็มฉีดยาที่มีขนาดเล็กตามที่เราจะฉีดด้วย อันนี้คือขั้นตอนการ transfer คือต้องให้พอเหมาะกับตัว fat cell ที่เอามา แล้วก็ต้องให้พอเหมาะกับบริเวณที่เราจะเอาไปฉีดนะฮะ